ลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้กดเข้าไม่ได้เลย พิมพ์หกมาค่ะพิมพ์หกมา อ่ะพิมพ์หมายเลขหกมา หกนะโอเค อ่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์แป๊บหนึ่งนะ ลิงก์แรกเต็ม อ่ะเลขหกนะคะ ไปไหน หาแม่เหรอ ทำไมอ่ะ ฮะ เออเลขเฉพาะเขาใหญ่สองหกศูนย์เจ๊จะตามต่อนะเจ๊จะตามลาวทุกงวดเลยเจ๊ตามจนกว่าจะมาค่ะ เพราะว่าขอพ่อไว้เจ๊ว่าพ่อต้องน่าจะให้สักงวดหนึ่งอ่ะอืม ไม่รู้นะใครจะตามก็ตามนะเจ๊ก็แค่สองหกศูนย์หางเดียวนะคะ หกหนึ่ง หนึ่งค่ะหุ้นเจ๊ปังมากค่ะวันนี้ตำลาวต้องแตกสามตัว อุ้ยถ้าลาวเข้าตัวฟันเจ๊ก็ดีใจแล้วทุกคนเอ้ย แค่ลาวเข้าตัวฟันเจ๊ก็ดีใจแล้วค่ะ เอออย่าลืมตามเลขเฉพาะเขาใหญ่นะหกสองศูนย์นะคะเลขเดิมค่ะยังไม่มาเลยนะคะ เจ๊ตามทุกงวดจนกว่าจะมานะคะ อ่ะหนึ่งหกกับหนึ่ง อันนี้เลขปิงปองตรงนี้ อ่ะทุกคนจ๋า วานทุกคนกดลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้ชื่อบ้านมหาเทวี
ไม่แน่นปะ
บ้านมหาเทวีลิงก์ตรงนี้ค่ะใครจะเอาแนวทางฮานอยของเจ๊กดลิงก์ด้านล่างกดต้องกดให้แน่นของเรา
แน่นแล้วนะ
แน่นๆนะเอา ดันให้แน่นๆอ่ะ เออ อ่ะแล้วก็ ลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นลิงก์ที่สองนะคะลิงก์แรกเต็มไปแล้วลิงก์แรกเต็มไปแล้วค่ะอ่ะเผื่อลิงก์นี้บางคนอาจจะถูกโฉลก นะคะเพราะบางคนอาจจะถูกโฉลกกับสีแดงนะคะเออนะคะใครถูกกับใครใครถูกโฉลกกับสีแดงนะคะลิงก์ด้านล่างเข้าได้เลยนะคะอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของเขาคือเป็นสีแดงนะคะมหาเทวีเก้าสามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ นะคะ กดเข้าไปบอกว่ามาจากเจนุกนะคะหรือใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มเจ๊เลยนะคะก็จิ้มลิงก์ด้านล่าง จิ้มลิงก์ด้านล่างค่ะลิงก์ชื่อมหาเทวีไหนทุกคนเจ๊ปักหมุดถูกต้องปะใช่ใช่มหาเทวีไหม เจ๊ปักหมุดถูกต้องแล้วเนาะ เจ๊ปักหมุดถูกต้องแล้วเนาะ ปักหมุดถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ ทุกคนใช่ไหมใช่เป็นมหาเทวีไหม ใช่ไหมคะถ้าใช่พิมพ์ใช่มาหน่อย ปักลิงก์ถูกเนาะ หกหนึ่ง ปักถูกเนาะ โอเคใช่ค่ะ โอเคลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้นะทุกคนค่ะอันนี้คือเป็นลิงก์ที่สองนะคะ รบกวนทุกคนนะคะกดลิงก์ด้านล่างนะคะแนวทางเจ๊จะไม่ลงที่หน้าเพจแล้วนะ นะคะจะลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นคนที่เห็นแนวทางเจ๊คือคนที่ add ลิงก์ด้านล่างเวลาเลขเข้าแล้วเจ๊กรี๊ดหลายคนไม่ต้องบอกนะว่าไม่เห็นแนวทางเจ๊เลยเจ๊มานั่งไลฟ์สดให้แล้วนะคะเจ๊บอกว่าให้เอาที่ลิงก์นะคะแคปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะทุกคนก็ add ไปหน่อยเนาะนะคะเพราะว่าเจ๊ เดี๋ยวทุกคนจะหาเจ๊ไม่เจอนะคะถ้ายังให้แคปแนวทางต่อไปทุกคนจะหาเจ๊ไม่เจอเลยเพราะมันจะปิดกั้นหนักขึ้นหนักขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวทุกคนจะหาเจ๊ไม่เจอนะคะเจ๊ยังอยากไลฟ์สดอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ค่ะกดเข้าไปเลยค่ะรัวๆลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้คือมหาเทวี หกหนึ่งสองอุ้ยจริงๆเลขคล้ายๆหกศูนย์สองเลยอ่ะ อุ้ยเลขต่างกันแต้มเดียวเองอ่ะ แต่ฉันจะตามเลขเจ้าพ่อเขาใหญ่ต่อนะ เลขเจ้าพ่อเขาใหญ่หกสองศูนย์ วันนี้เจ๊จับได้หกหนึ่งสองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเลขสามตัวลาววันนี้นะ capture หกสองหนึ่งนะคะเลขสามตัวลาววันนี้ เลขสามตัวลาววันนี้ capture ได้เลย อันนี้คือเลขสามตัวลาววันนี้ค่ะ เลขเจ้าพ่อเขาใหญ่สองหกสองศูนย์ อันนี้หกสองหนึ่ง ใกล้ๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆกัน อ่าทุกคนจ๋าจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะด่วนเลยค่ะฮานอยของเจนะคะถ้าใครอยากเล่นนะใครอยากตามรู้สึกว่าอุ้ยฮานอยช่วงนี้เจนุกหน้าตามก็จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดเลยจะได้ทุกแนวทางของเจเวลาเจคำนวณเสร็จจะได้แนวทางทันทีเลยค่ะไม่ต้องรอนะคะถ้าเจคำนวณแนวทางเสร็จปุ๊บได้เลยนะคะได้ก่อนใครเลยค่ะได้ก่อนใครๆเลยได้ก่อนใครๆเลยค่ะลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้ มหาเทวีเก้าสาม ลิงก์ด้านล่างที่อยู่ตรงนี้นะนี้บ่ายฟันห้าปังมากจีนบ่ายฟันแปดเจ็ดรูดแปดเจ็ดนะ นี่อันนี้จีนบ่ายนะจ๊ะเผื่อใครอยากตาม นี่นะจ๊ะเผื่อใครอยากตาม